สวัสดีครับพบกับผมนายแบ็กบีนะฮะวันนี้เล่น Roblox กับลูกสาวนะฮะน้องไมค์ ดีครับผู้เหรอ
สวัสดีครับผู้
<laughs> อยากจะจอยเสียงเหลือเกินโอเคอะไรเนี่ยไม่เห็นมีใครเลยเราอยู่ใน map เขาเล่นกันอยู่เราต้องดูเขาเล่นกันเนียวใหม่หนึ่งพันสามสิบห้าการเอาตัวรอด เฮ้ยฟ้าผ่าน่ะนั่นคืออะไรอ่ะ โอ้โห เอ่อเคยเล่นนานแล้วตอนที่เป็นเอ้ยตก มันไม่มีกระจกกั้นนะเนี่ย พ่อตกโลกอ๋อ <laughs> นึกว่ามันจะมีกระจกกั้น ทำไมภาพมันกระตุกกระตุกจังวะอ่ะเหมือนจะจบแล้วผู้รอดชีวิตเพียบเลยเนาะ
ไม่ได้ตก
อ่านี่นึกว่าน้องไม้น้องไม้อยู่ไหนเนี่ย
กระต่ายยากๆเลย
นี่ก็ดันยากๆเถอะโอ้โหกล้าพูด
ก็ที่ยักษ์หน่อย
น้องไม้พ่อยืนบนอากาศได้
ถึงจะไม่ได้ทำได้
<laughs> ทำได้อะไรล่วงไปกับตา <laughs> แผนที่ถัดไปแมนชั่น
แล้วไม่ไม่ได้ไปอ่ะ
ทำ ฮะ
แล้วไม่ไม่ได้ไปอ่ะ
เล่นนะดิเราตกลงไปมันกำลังโหลดฉากพอดีแล้วมั้ง ต้องรอเพิ่มอีก
โอ้พ่อร้านน้องไม้อ่ะ
เอ้าไม่ได้ท้าพ่อบอกว่าพ่อยืนได้พ่อยืนตรงนี้ได้น้องไมค์บอกน้องไมค์ก็ทำได้แล้วน้องไมค์ก็ทำตาม <laughs> นิสัย งั้นรอแป๊บหนึ่งหลบเดี๋ยวพ่อตามไป
คน
พ่ออยู่ตรงนี้ยืนโบกมือให้เห็นพ่อไหม
ผู้หญิง
พ่ออยู่หลังบ้านพ่ออยู่ตรงสระว่ายน้ำเห็นสระว่ายน้ำไหม
ผู้หญิง ก็ระวังนะ
แบบนี้มันเป็นอะไรสึนามิหรืออะไรลูก
ไม่รู้มันยังไม่บอกค่ะ
เอ่อฝนดาวตก <laughs> ฝนดาวตกสวยแล้วอยู่ในบ้านก่อนเลยกู
บ้านก็พังแล้วเรียกพ่อ
โอ้โหพังข้างๆเลยเนี่ย
พ่อไปเอกดูจากเวลาว่าดู
หมายถึงให้ดำน้ำมาเหรอ สระว่ายน้ำพ่อก็เห็นมีลูกไฟหล่นอยู่นะ ออกไม่ได้แล้วจ้า
ไว้
มันมีของลงมาพังจ้ากูจะเละอยู่ในบ้านใช่ไหมเนี่ย ไม่ฉันไม่อยากโดนทับอ่ากำลังจะออกจากบ้านแล้ว โอ้โหใครบอกให้หลบในสระว่ายน้ำครับนั่นน่ะ
ไม่ได้ไม่ได้บอก
<laughs> ไม่ได้บอกเลยเหรอ ไอ้คนนั้นขี่เป็ดนี่ไม่โดนเลยเหรอ สระว่ายน้ำมันก็ไม่ลึกนะ
อะไรนี่
อ๋อแต่ว่าอยู่ข้างนอกเราเห็นอุกกาบาต เราสามารถโอ้ยเฉียวหลังอู้
คุณพูดดีมากเลยนะ
น้องไม้เห็นพ่อวิ่งอยู่ไหมล่ะพ่อยังไม่เห็นว่าน้องไม้เห็นมุมไหนของบ้านอ่ะ
ไม่เห็น
โอ้โห
พ่ออยู่ในบ้าน
อืม
พ่อทำไมทำไมตรงนี้ไม่ดู
เอ้ยอะไรวะอ้าวผ่านเฉย <laughs> สติ๊กมาสเตอร์ลัก
โอ้ยพ่อเต็มดูดิ
เอ่อพ่อวิ่งหลบไปหลบมาอยู่คนเดียว แล้วน้องไม้อยู่ไหนจ๊ะ พ่ออยู่ตรงเครื่องสีเหลืองๆเนี่ย
น้องใหม่ก็กำลังมองพ่อพ่อวิ่งอยู่ข้างบน
อ๋อเห็นแล้ว
เดินไปเลย
แผนที่ตัดไปสำนักงานใหญ่ให้มันดันได้น้องไม้เพื่อนศัตรูไอ้คนอื่นเขาดันเราได้ลูกระวังตกตก อันนี้อย่าบอกนะอุกกาบาตอีกอะ เอ้ยหรืออาจจะเป็นสึนามิเปล่า
อันนี้พ่อจำได้ใช่ไหมมันมี มันมียายอัน
น้องไม้อยู่ไหนอะใช่ใช่มันจะมี
น้องใหม่วิ่งมาอยู่
เอาไม่ไม่ไปด้วยกันเหรอ ไปด้วยกันไปได้ไกลอะเคยได้ยินไหม
ที่ไหน
พ่อหาน้องไม้ก่อน
กินอันนี้ปะ
น้องไม้เกิดภัยพิบัติพ่อจะไปช่วยลูกแล้วอยู่ไหนลูกพ่อ
อยู่ข้างบนสุด
อยู่ข้างบนสุดของตึกไหนอ่ะเราอยู่คนละตึกกันแล้วมั้งเนี่ย
ตึกที่หนึ่ง
โอ้โหเราจะรู้ได้ไงไอ้ตึกที่หนึ่งนี่ตึกไหน <laughs> มันมีกี่ตึกก็ไม่รู้เนี่ย สึนามิไปที่สูงกว่า มันคือสึนาโมะ
แล้วทำไมต้องเห็นพ่ออยู่ข้างล่าง
โอ้ขึ้นอยู่แค่นั้นเองเราอยู่ตรงนี้ก็น่าจะรอด
นี่ไง
คลื่นมันไม่สูงเท่าไหร่นี่ไม่รู้จะขึ้นมาทำไม คลื่นแค่นั้นเราไม่น่าเป็นไรล่ะ ไม่ใช่ว่าพอโผล่มาถึงปุ๊บ แต่ว่าปกตินะเป็นความรู้นะลูกก่อนจะเกิดสึนามิอ่ะน้ำในน้ำในทะเลมันจะลดลง
ใช่มันลดแล้วมันก็จะลด
อ่าแล้วพอมันขึ้นมามันก็จะค่อยๆสูงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆแต่อย่างอันนี้นี่มันสูงไม่มากเนาะ
ที่เจอที่เจอที่หลัง
เพิ่งดูเมื่อวาน
ว่า
ซึ่ง ผ่านไปแล้วแล้วถ้าพ่อตกลงไปพ่อจะตายไหม เอ้ยเอ้ยตัวปิวอะไรครับเนี่ย <laughs> เกิดอะไรขึ้นอยู่ๆก็ปิวลงน้ำ What พ่อตายเหรอ <laughs> พ่อตายอ่ะ
ไม่ตาย
อยู่ๆก็ปลิวลงน้ำเราต้องอยู่ในอาคารว่ะอยู่ข้างนอกแล้วมันมันกระเด็นออกมาได้ลูก ตึกมันล้มหมอทำไมพ่อปลิวพ่อ
ดูสิคือมันเอียงอ่ะ
พ่อหมุนเป็นอะไรเลยแสดงว่าจริงๆเราต้องอยู่ในอาคารนะลูกเราจะได้ไม่กระเด็นออกมา อ่ะก็นึกว่าอยู่แค่ที่สูง เมื่อกี้กำลังจะกระโดดลงพื้น
คือเขาบอกให้ไปอยู่ที่สูง
ก็ที่สูงแต่ต้องมีหลังคาปิดด้วยมั้งเมื่อกี้นี้พ่อกะว่าจะกระโดดลงมาซะหน่อยมันกระโดดไม่ทัน มันหมุนก่อน
เฮ้ยพ่อมีคิงคองด้วย คิงคอง
ไหนอ่ะอ๋อเห็นแล้ว
คิงคองว้าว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 คิงคองคิงคอง
เห็นแล้วตัวดำๆ เบอร์นี่เหรอใช่คิงคองเหรอดูหน้าชัดๆสิแล้วเขาปิดหน้าทำไม
คิงคอง
ตัวนาคหรือเปล่า คิงคองทำไมตัวเล็กจัง
ตัวใหญ่ดูไม่ได้
ตื่นตระหนกในคุกแผนที่ถัดไป
สี่กระยะ
ตื่นตระหนกลูกตื่นตลาดอะไร
กระยะ
ตลาดนกอือหือ อันนี้คือยังไม่รู้ว่าภัยพิบัติคืออะไรใช่ไหมพ่อมาทางซ้ายนะลูก อ๋อพ่อก็ไม่รู้เหมือนกันตอนนี้พ่อพยายามขึ้นที่สูงไว้ก่อน ตอนนี้พ่ออยู่บนยอดแล้ว ยอดหอคอยสังเกตการณ์
จะไปอยู่ตรงไหน ถ้าเป็นสีเหลืองจะให้ จะให้
อยู่กับตัวสีขาวๆอ่ะ อ่ะตัวตัวผมขาวๆมันลงไปแล้ว อยู่กับคนชื่อแอนดรี
คือเป็นคนที่จัง
มันทำอะไรก่อนยังไม่บอกว่าภัยพิบัติคืออย่าง ฝนกรดอ้าอยู่ในบ้านไว้ฝนกรดลงแล้ว เฮ้ยกำแพงเป็นสีเขียวคืออะไรเนี่ยโดนฝนเหรอ พ่อก็อยู่ในบ้านเนี่ยพ่ออยู่ในอาคารเนี่ยอยู่ในหอโอ้ยออกไปตอนนี้พ่อก็ตายดิลูก <coughs> ฝนกำลังตกเลย มีคนวิ่งออกไปด้วย เฮ้ยพื้นเป็นสีเขียวแล้วคืออะไรวะเนี่ย พ่ออยู่ในหอสังเกตการณ์การหลบตอนนี้พ่อขึ้นมาชั้นสองแล้วพ่อหลบอยู่ตรงชั้นสอง ไหนอะน้องไม้พ่อผ่านแล้วน้องไม้เลือดเต็มเหมือนพ่อเลยอยู่ไหนเนี่ย แล้วทำไมเขามีลูกโป่งกันด้วยอะ
คนแรกอะที่ชื่อว่าไมค์ผ่านนะคะ
ทำไมตรงนี้พ่อเห็นเลือดน้องไม้ลดอะ หลอดเลือดบนหัวอะมันเพราะมันคืออะไร
แต่ยังไงอันนี้คือ
แต่ว่าเมื่อกี้ตอนผ่านด่านน้องไม้ก็เลือดเต็มอยู่นะลูก Happy Home ดูหน้ากระหยิ่มยิ้มย่องมากหน้าตู Happy Home นี่คือ Happy เหรอ บ้านใหญ่
ไหนอ่ะ
พ่ออยู่ในบ้านแล้วลูก
อืม เจ๋ง
น้องไม้อยู่ไหน
โอ้โหไม่ไม่ยอมไม่ยอม ทำไมไม่ยอมหนู
อ้าวก็
แล้วเขาวิ่งไปได้ไง
เหยียบหัวคนอื่นขึ้นไปมั้งลูกเอาไหมเหยียบหัวพ่อขึ้นไปไหม เนี่ยมันเหยียบหัวคนอื่นได้ลูก แล้วพ่อก็กระโดดส่งขึ้นไป เนี่ยโยโยอ่ะเหยียบขึ้นไป
มันมีลูกโป่ง
อ๋อเหรอลูกโป่งคืออะไร แล้วนี่คืออะไรก่อนทำไมมันหมอกหมอกมันมัวมัว เขาให้ทำอะไร พายุหิมะค้นหาที่พักพิงและอบอุ่นอ้าวและที่อยู่ข้างนอกกันตั้งเยอะตั้งแยะมันไม่หาที่พักกันเหรอ พ่อมองไม่เห็นหลอดเลือดตัวเองฮะแต่เห็นหลอดเลือดคนอื่น ทีนี้เลือดน้องไมค์ พ่อเห็นน้องไมค์เหลือเลือดครึ่งหลอดแล้วนะลูก นี่น้องไมค์มายืนกับพ่อสิเลือดพ่อลดไหมล่ะ พ่อเห็นเลือดน้องไมค์เป็นสีเหลืองแล้วอ่ะจะหมดแล้วนะลูกมาอยู่กับพ่อสิมา นี่ไงพ่อยืนติดกำแพงอยู่นะลูกอยู่ข้างๆคนที่หลอดเลือดสีส้มๆเขียวๆเนี่ย มีคนหนึ่งเขียวเต็มๆกับอีกคนหนึ่งสีส้มอ่ะลูก มันมีคนตายแล้ว มีคนหนาวตายแล้ว <laughs> ไอ้กำแพงมันหลุดปลิวไปด้วยไง โอ้ย อ้าวพ่อน้องไม้เลือดเต็มอีกแล้วเหรอ เอาไม่เต็มดิ แต่ทำไมเป็นสีม่วง อ๋อ มันให้รู้ว่าพ่อเลือดอยู่ตรงนี้ใช่ไหม อ่ะโอเค เราเปลี่ยนแมปกันบ้างไหม
โอเคกับ
โอเคฮะ วันนี้ก็พอเท่านี้ก่อน เดี๋ยวเราไปเล่นแมปอื่นกันบ้างนะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ จุ๊บจุ๊บ
เล่นแบบใหญ่